สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ศาสตร์รถเอนจินนะครับหรือว่าฮาสาดรถเครื่องนะจ๊ะ วันนี้ก็พามาชม รอบๆคันกับเจ้า Ducati monster 796 อีกแล้วนะครับท่านโอ้โหช่วงนี้นะฮะรับแต่ 796 มาเนี่ยเยอะมากนะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่สภาพเรียกได้ว่าสมบูรณ์สมบูรณ์นะ แล้วก็ โอ้โหผมบอกได้ว่าราคาเนี่ยถูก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 แล้วคิดดูดิ ยางเต็มโอ้โห สุดยอดสุดยอด อ่ะโอเคฮะเรามาดูรายละเอียดรอบๆคันกันก่อนละกันนะครับอ่ะมามาเจาะกันทีละจุดตามสไตล์ฮาศาสตร์ก่อนนะ นี่อ่ะ ดูตัวถังนะอืม ค่อยๆไปนะครับ นี่ฮะ อ่า ขออนุญาตนั่งนะฮะ ยังจะไม่พูดสเปคหรืออะไรนะฮะตอนนี้ ขอไล่ ทีละส่วนของรถให้ดูก่อนนะครับ อืม หล่อๆฮะล้อทำสี ทองมา ดูตูสหน่อยนะดูตูส อืม ตูสของเธอนี่ น่าเสียบมาก อ่ะ อ่า ยังไม่โฟกัสยังไม่โฟกัสนะ อ่าโอเค ดูฝั่งนี้บ้างฮะ เฟิร์ฟ เฟิร์ฟ ดูดิมีร่องมีรอยไหมเฮ้ย มีร่องมีรอยไหม เนียนๆใสๆฮะ อ่า คันไหนล้มบอกล้มคันไหนชนบอกชนนะฮะคันนี้ใสๆนะครับ นี่โอ้โห ผมชอบสีล้อสีนี้นะอ่าโอเค มาพูดในเรื่องของสเปคกันนิดนึงนะครับก็คือ Ducati Monster 796 นะครับ จะอยู่ในคลาสของเรียกว่าคลาสล่างๆของ Ducati นะ เป็นรถคลาสเล็กของ Ducati จะได้เป็นเครื่อง Desmodroom นะ ซึ่งเสน่ห์ของเครื่อง Desmodroom เนี่ยบอกเลยว่าเสียงของ Desmodroom เนี่ยแบบ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันจะบอกว่าคล้ายๆฮาร์เลย์นะ มันจะไม่เหมือนอ่ารถคลาสพรีเมียมของ Ducati นะเสียงมันจะรัว รัวงี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นเครื่องบล็อกนี้ฮะมันจะปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 โอ้โหโคตรมีเสน่ห์นะฮะจริงๆผมชอบเสียงเครื่องพวกนี้ที่สุดใน Ducati นะครับแล้วก็ในเรื่องของอ่า ร้อนดับอืมบางคนบอกเอ้ย Ducati ชอบร้อนดับนี่ฮะปัญหาหนึ่งเดียวปัญหาหนึ่งเดียวในนั้นคือเต้นเต้นนี่ครับ เจ้ากล่องดักไอน้ำมันเบนซินนะครับพอเวลาเครื่อง ร้อนๆนะฮะมันจะมีไอน้ำมันเบนซินออกมาปุ๊บด้วยความที่ต้องผ่านค่ามาตรฐานไอเสียนะครับเขาก็เลยต้องมีตัวกรองตัวนี้นะฮะเพื่อไม่ให้ทิ้ง น้ำมันเบนซินออกมาตามพื้นนะครับ ด้วยความที่ว่าตัวประกอบไทยนะครับ เรียกว่าค่อนข้างห่วยนะฮะ <laughs> เกี่ยวกับไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันตัน มันตันซึ่งมันตันเนี่ยแล้วมันเลยทำให้แรงดันมันย้อนกลับเข้าไปในถังนะฮะ มันก็เลยดับ นั่นเองนะฮะ บางคนต้องงงโอ้ดับโอ้โหสตาร์ทไม่ติดทีต้องรอให้เครื่องเย็นก่อนถึงสตาร์ทติดนะครับเอาจริงๆถ้าคุณเจอปัญหานั้นในขณะที่ขับ เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก อยู่แก้ปัญหาง่ายๆเลยคือเปิดฝาถังฟู่มันจะมีลมออกมาฟู่ฮะเสร็จแล้วคุณก็สตาร์ทขับได้เลยนะฮะแต่มีวิธีแก้ที่ง่ายกว่านั้นนะฮะ เราไม่ต้องทำอย่างนั้นเราตัดไอ้เหี้ยนี่ออกมาเลย ตัดทิ้งออกไปเลยครับไม่มีประโยชน์เอาไว้ทำไมก็ไม่รู้นะฮะตัดทิ้งก็ อาจจะ เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนิดนึงอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเนาะแค่คายน้ำมันเบนซินออกมาตรงๆเฉยๆนะฮะ อ่ะมาดูของแต่งคันนี้บ้างฮะ เดี๋ยวคันนี้เออแหมพูดถึงเดี๋ยวคนนี้ผมจัดการตัดออกให้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าก็จะคงตัวกล่องนี้ไว้ตรงนี้นะฮะแต่ผมจะตัดสายไว้ ก็ทำให้ดูไม่โล่งนะจ๊ะอ่ะโอเค คราวนี้มีของแต่งอะไรบ้างนะครับ ของแต่งไม่ค่อยเยอะมากนะแต่ก็มีก็คือหลักๆเลยที่เห็นก็คือจะทำสีล้อเป็นสีเทานะครับแล้วก็มือเบรก มือคลัตช์เนี่ย ผมชอบนะ ผมชอบนะ ยี่ห้ออะไรอ่ะ R R Z M นะฮะ สัมผัสมันได้จริงๆอันนี้ มันไม่เหมือนของแบบว่า ของถูกๆอ่ะ อ่ะดูอย่างคันนี้ อันนี้ก็แพงเข้ามานิดนึงมันจะมีแบบคล้ายๆแบบเนี้ย มันสัมผัสมันจะรู้สึกแบบก้องแก๊งแต่อันนี้ก็คือแบบสัมผัสมันดูแบบว่า สัมผัสมันแน่นนะฮะ มีมือเบรกมือคลัตช์นะครับลายน็อตสีจุกจิกจุกจิก นะฮะ ฝั่งนี้มีอะไรมีท่อ ท่อตรงนี้เป็นคาร์บอน นี่นะ ท่อเป็นคาร์บอนนะครับ ท่อเป็นคาร์บอนคันนี้นี่ผมจัดการในเรื่องของเหลวเนี่ยจัดการเปลี่ยนให้หมดทั้งระบบแล้วนะครับขับสบายใจหายห่วงนะฮะยางเนี่ยบอกเลยว่า ยางรถโซ่เนี่ยโอ้โห นะโฟกัสนะลูก นะฮะ อ่ะดูดิดอกทะลัก ยางดอกทะลักขับไปยาวๆผมว่าชุดนี้ใช้อีกเป็นหมื่นโล นะครับต้องมีท้ายสั้นนะครับเออท้ายสั้นนะฮะคุณก็ไปแปะป้ายทะเบียนเอาเนาะตรงนี้ ฝั่งนี้ มีของแต่ง ปั๊มคลัตช์ล่างแต่งนะครับตรงนี้ฮะ ปั๊มคลัตช์ล่างแต่งโอ้โห คือมัน ตัวหนังสือมันลอกไปแล้วไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะ <laughs> ปั๊มคลัตช์ล่างแต่งนะฮะ อ่ะมาดูเลขไมล์นิดนึงนะ วันนี้อาจจะยังไม่ได้สตาร์ทให้ฟังนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะดึกมากนะฮะ ที่ผมอัดคลิปวันนี้นะฮะมาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ มาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะฮะเป็นคลิปวิ่ง test นะครับ เดี๋ยวคลิปนั้นเราจะไม่ได้ดูว่า รถมันเฟี้ยวยังไง feeling มันเป็นยังไงนะฮะ มันขับเอ้ยพี่โหยขายถูกอย่างงี้รถพังเปล่ารถไม่ดีเปล่าเดี๋ยววิ่งให้ดูฮะเดี๋ยววิ่งให้ดู รถที่ออกจากร้านผมนะครับผมบอกเลยว่าคันไหน ขายถูกนะฮะ ผมก็เก็บงานให้หมดนะ <laughs> อ่ะโอเค ยังไงใครสนใจนะฮะนี่โอ้โหจัดเลยฮะจัดเลยฮะ เจ็ดเก้าหกนะครับออกรถศูนย์บาท บอกเลยว่าออกรถศูนย์บาทนะครับใครคิดว่าไม่ได้ผมทำได้ออกรถศูนย์บาทนะฮะ บางคนบอกว่าไม่มีจริงเหรอพี่ออกรถศูนย์บาท ผมบอกเลยว่าลูกค้าเจ็ดเก้าหก เจ็ดเก้าหกเนี่ยออกกับผมเนี่ยออกรถศูนย์บาทกันเยอะมากนะฮะใครสนใจอยากจัดไฟแนนซ์นะฮะทักเข้ามาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับยังไงเข้ามาสอบถามได้ ถามเฉยๆก็ได้ฮะถามได้ฮะไม่กัดนะฮะ <laughs> โอเคครับยังไงไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ